เนาะ
ใช่ครับยังอยู่ที่เรื่องของการแข่งขันกีฬากลับมาที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างซึ่งครั้งนี้จังหวัดขอนแก่นปีนี้เป็นเจ้าภาพ
อ๋อค่ะ
กับการแข่งขันกีฬาแคนแก่นคูณเกมส์นะครับจังหวัดขอนแก่นเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยแคนแก่นคูณเกมภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดครับ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับก็มีนายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนนักกีฬานักเรียนนักศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี 2565 ครับ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ในปีนี้นะครับ สนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับก็จะมีการแข่งขัน เป็นฟุตบอลครับซึ่งที่สนามฟุตบอลอำเภอพระยืนและก็สนามฟุตบอลโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นคือ ผู้ชายก็จะแข่งที่พระยืน
ค่ะ
ผู้หญิงก็จะแข่งที่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น
อ๋อ
ภายใต้มาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคได้มีโอกาสใช้ทักษะการออกกำลังกายและเล่นกีฬาที่ได้ฝึกฝนมาค่ะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงจากการออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอค่ะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะคะเป็นการปลูกฝังให้ผู้มีส่วนร่วมเนี่ยกิจกรรมกีฬานี้ให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีระเบียบวินัยมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้จักการเคารพกฎกติกาอันจะนำไปสู่ความสามัคคีและปรองดองในหมู่คณะค่ะ
ครับโดยการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับก็มีทีมจังหวัดตัวแทนเขตการแข่งขันส่งเข้ารวมทั้งสิ้น 10 เขตครับเขตละ 2 ทีม รวมทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนี้จำนวน 20 ทีมเป็นนักกีฬาจำนวน 360 คนเจ้าหน้าที่จำนวน 60 คนรวมๆแล้วก็ประมาณ 420 คนซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็จะมีการเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามาด้วยน้องเมย์แต่มาตรการป้องกันโควิด
ค่ะ
-19 ก่อนที่จะมาจากต่างจังหวัดเข้ามาในขอนแก่นต้องตรวจ ATK ก่อน
ค่ะ
เมื่อมาถึงขอนแก่นปุ๊บก็ต้องตรวจ ATK อีกรอบหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นไปนะครับทุก 3 วันก็จะมีการตรวจ ATK อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
หากทีมใดทีมหนึ่งมีใครคนใดคนหนึ่งที่ติดโควิด -19 ขึ้นมาก็ต้องยกเลิกไปก่อนหยุดไปก่อนนี่เป็นการทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อย่างที่บอกมาในรอบนี้จริงๆนะ
ตกลงกันแบบนั้นแล้วเนาะ
การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษานี่เป็นงานกีฬาระดับชาติเลยนะน้องเมย์
ค่ะ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากแต่ด้วยมีโควิด -19 ก็เลยต้องลดระดับลงมีแค่นี้
อืม
ก็มีการแข่งขันแค่ฟุตบอลก็จะเป็นฟุตบอลชายและหญิงพิเศษไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับฝากเชียร์ในขอนแก่นกาเดเข่าด้วย
ว้าว
ตัวเก่งนี่ฟุตบอลหญิงเนี่ยครับ
สุดยอดมากเลยค่ะโอ้
ล่าสุดนี่เป็นแชมป์เก่านะ
แชมป์เก่าด้วยเหรอ
น้องๆฟุตบอลหญิงเราเนี่ยปีนี้มีลุ้นนะครับ
โอ้โห มาลุ้นกันเลยลุ้นแชมป์ต่อเลยค่ะ
มีลุ้น มีลุ้นแชมป์กันให้กำลังใจกันด้วยนะครับการแข่งกีฬาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ